สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง วันนี้บ่าวโตสิพามาเบิ่งแม่ซีเพิ่นแกงหน่อไม้สู่กินเด้อพี่น้องเนาะ มาติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้ตะแลง
มื้อนี้แม่ซีเพิ่นสิแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
แกงหน่อไม้ตะแลง เล่นน้ำจะนางอันนี้
มาเบิ่งกัน มีหยังแหน่แม่นี่
กระดูกหมู
มี
ผักนี่ผักทอง
ผักยอดมะอื้อเนาะ ยอดฟักทองพี่น้อง
นี่แหละ หน่อไม้อันกระดูกหมู
อันนี้ก็ กระดูกหมูพี่น้องที่เพิ่นจะแกงเนาะ
อันนี้หันน้ำมันจะนางพี่น้อง
น้ำจะนางบ่
น้ำยานางอันนี้ค่ะใส่นี่เลย
นี่ก็หน่อไม้เด้อพี่น้อง อันนี้คือหน่อไม้ที่
หน่อไม้ ต้มแล้ว
เพิ่นต้มแล้วพี่น้อง
หน่อไม้ที่ต้มแล้วเด้อพี่น้อง
ต้มแล้วแล้วก็ใส่หมักเผ็ดแป้งนัวลงไปเนาะ
ใส่มะเขือเป็นนัวแล้วก็เอาตัวนี้ลง
อืม
เด้นี่ตอนสิแกงเด้ตอนนี้
ใส่ข้าวใส่น่ะข้าวเบื่อแล้วบ่
ใส่แล้ว
เขาบอกข้าวเบื่อก็ใส่เลยเด้อพี่น้อง
เขาเบื่อเขาใส่แล้วกับจะนางเด้พี่น้อง
พามาเบิ่งวิถีชีวิตยามแลงพี่น้อง
แล้วก็ใส่
พามาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเลยเนาะ
แม่แหละ
อันนี้ก็คือแม่ซีเพิ่นบ่ได้แกงให้ เอฟ ซี เบิ่งก็คือว่าโดนแล้วเนาะพี่น้อง
แม่นนั่นแหละ
บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งโดนเลยเนาะเมนูนี้
แม่น แต่ตอนสิปรุงจึงจะเอาอันนี้ใส่
มี อ่า
ลงอันกระดูกหมูแล้วเอาลงโลด
กระดูกหมูพี่น้องแล้วก็ผักคะแยงเนาะผักคะแยงแห้งที่แม่เพิ่น
ขะแยงอันขะแยง ขะแยงผักขะแยง
เก็บไว้แต่กี้เพิ่นเลยแต่เดือนปลายมันเนาะเอามาตากแห้งไว้พี่น้อง
แม่นแหละเดือนสิบสองพี่น้อง
เอามาตากแห้งไว้เด้อพี่น้อง ใส่ถ่านเพิ่มบ่แม่
อืมใส่แล้วเลี้ยงเป็นเห็ดมาใหม่เลี้ยงใหม่ติดข้าวเดียวดอกค่ะ
ขั่วกระดูกหมูพี่น้องเอ้ย
อืม
มีไผให้ติดกัน
มันเพิ่นติดกับข้าวเดียวดอกนะ
อืม
มันติดใหม่แล้วสบาย
อืม
นี่ติดเลย
ติดได้บ่อืมมันค่อนเด้อพี่น้องถ้ามันบ่ติดไม้นี่
ไปจักหน่อย
เพราะไม้มันเป็นไม้
นี่แหละเป็นไม้ดิบเนาะ
ไม้ม่วงเด้อพี่น้องไม้ม่วงเนาะบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วห้าโมงหกโมงแล้วอ้าวพี่น้องอันนี้ก็หมูเนาะที่
หมูได้พี่น้อง
คั่ว
ขัวหมูจะก่อนจะมาแกง
เอาไปใส่มันมันเลยเนาะ
นี่แหละนี่
คั่วหมูพี่น้อง
ทุบแล้วก็แกงมันทุบเลยมันสบายเนาะ
เบิ่งฝีมือแม่ซีเพิ่นพี่น้องบ่ได้เบิ่งโดนเลยเนาะ
นี่แหละ <laughs>
บ่ได้เห็นตั้งแต่โดนเลยพี่น้องไปถ่ายให้เบิ่งเนาะโอ้ไปเปิดเพลงพี่น้อง
บ่นะ
บีบแก
อยู่ข้างนอกเดี๋ยวพี่น้องแกงแกงใส่กระดูกหมู
ถ่ายแบบชีวิตบ้านๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แมนแกงตอนแรงพี่น้องเอ้ย
เอาหมูใส่พี่น้องมันๆเนาะ
แมน
เวลากินมันยังแซ่บ
แมนแหละ
อ่า
มันก็ต้มมันแกงบ่ต้องใส่น้ำลาย
อันนี้ก็ อ่า
พอดี
พอดีเนาะ
ใส่หลายกินบ่หมดพี่น้อง
อ่าพี่น้องอืมเดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิย้ายครัวเข้าไปในเด้อพี่น้องตอนนี้ก็อยู่นอกก่อนเนาะ
ถ้ามันอยู่เนาะใส่บ่
อ้าวใส่น้ำปลาแดกลงไปพี่น้องน้ำปลาร้าเนาะ
ปลาแดกพี่น้องเอ้ยอ่ะ น้ำปลาร้านี่พอดีแซ่บนี่
พอดีแซ่บบาทหนึ่งเนาะ
แม่นเลย
อืมได้อยู่ประมาณสองถ้วยเด้อพี่น้องหน่อไม้ดองบ่นี่
ไม่ดอง
หน่อไม้ดองพี่น้อง
ขอยต้มอีกได้นี่
บ่แม่นอ้ายเพิ่นเอามาแต่เบิ่งข้างนอกอ้ายบ่จัก
ต้มอีก เออซื้อได้
แม่นบ่ อ๋อ
ข่อยซื้อเอาตลาดสิบพัน
อันนี้จะเป็นหน่อไม้ดองเด้อพี่น้องบ่แม่นหน่อไม้สดเนาะ
เด้อข่อยจะเอาอันนั้นมาใส่เด้อใส่เกลือเด้อใส่นัวเออ
ใส่ผักลงไปเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นยอดผัก
ยอดผักนี่
ยอดผักอันนั้นเนาะ
ยอดอันผักทองพี่น้อง
ยอดฟักทองพี่น้องเอ้ย
อืมเออ
อ่าหน้าตาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องนี่นะแซ่บๆนี่
มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ <coughs> แซ่บเนาะ
กระดูกหมูโอ้ยแซ่บพี่น้อง
แม่ซีเพิ่น
กินนำกันเด้อ
อ้าวสบายดีพี่น้องอ่ะ
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อตอนแรงแรงเด้อนี่เด้อพี่น้องฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องกินนำกันนะพี่น้อง แกงหน่อไม้ฝีมือแม่ซีเพิ่นเนาะ
แกงหน่อไม้
<coughs> ลืมถ่ายตอนเพิ่นใส่ผงชูรสลงไปพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
อ่าแซ่บขนาด
แซ่บขนาดบ่
แซ่บ แซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อแกงหน่อไม้พี่น้อง
เพื่อสิเคลียร์พื้นที่พี่น้องเอ้ยตั้งกล้องนี่ก็บ่ได้ง่ายเหือจนสั่นละ
แซ่บเนาะอ่าแซ่บเลยเฮิงเฮิงจึงเสนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บซีมน้ำมันก็ยังแซ่บเนาะ
อ่าเปลี่ยนมุมพี่น้องมื้อนี้
อืม
ตะกี้นั่งอยู่บนเลยลงมานั่งหลุมเบิ่ง
แม่นละอากาศร้อนหลายพี่น้อง
แม่นอากาศร้อนมันอ้าวมาเด้อพี่น้อง <laughs>
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยคือว่าแซ่บขนาดเนาะ
สูงโพดบ่จักแหม
บ่
<laughs> บ่สูงโพดบ่
พอดี
พอดีบ่ อย่าว่าอันนี้มันสูงโพด
อืม พอดีงาม แซ่บเนาะ แซ่บหลาย นานๆน่ะจึงได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอย่าหลงกันพี่น้อง
แม่น
อืม อันนี้สองเดือนแหละพี่น้องสองสามเดือนเลยเนาะ
หลานเจ้าไปไสซะ
เพิ่นเมื่อยำแม่เพิ่นเด้
หือ
เมื่อยำแม่เพิ่น
จำแม่
วันอาทิตย์วันเสาร์แล้วเพิ่นเมื่อ
อ่า
แล้วมันยังบ่ฮอดวันอาทิตย์วันเสาร์แล้วเพิ่นก็มา
บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วบ่
ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนนะ
แม่นบ่
อืม
เบิ่งแขนกระดูกมา
ถือว่าแซ่บขนาดเนาะป๊าดโธ่ แกงหน่อไม้ยามแลงก็แซ่บพี่น้อง
<coughs> ยังบ่เหือออกบ่เนาะ
ฮ้อน
พอดีอาบน้ำเลย <laughs>
ฮ้อนทำเลยโอ้ มื้ออื่นแกงกลางเว็นเนาะ
อืม มื้อหน้าก่อน
แกงกลางคืนก็แซ่บ <laughs> แต่เก่ากินบ่หมดได้พี่น้อง <laughs> บ่โตดบ่กินนำตอนน่ะเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ <laughs> เออเพิ่นกลับมาคือเก่าพี่น้อง ไปบ่นานเพิ่นก็ฮอดแม่เพิ่นมาอีก <laughs> บ่โตแต่กลับมาอีกเฮ็ดคลิปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แต่เก่าแม่นอนแล้วทำนี่ฮะ ไปไสก็บ่คือบ้านเฮาได้พี่น้องเอ้ย จ้างคนไป
อืม
ท่องเที่ยวเนี่ย
แม่น <coughs> ตามไปท่องเที่ยวเนี่ยพี่น้องเรายังบ่เคยไปจักเทื่อนะพี่น้อง
แม่นแหละ
นะฮะก็เคยไปไทย
เพิ่นบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
สองเดือนสามเดือนนี่แหละพี่น้อง
แม่ว่าไปเที่ยวเบิ่งดูไปอันนั้นเบิ่งดู
ตามไปเยี่ยมยามอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยแหน่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่
แม่นแหละ
งำแล้ว
นี่แหละ
อ่าพี่น้องมาฮอดนี้บ่าวโตก็สิขอจบขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอะไรก็พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็หายหน้าหายตาไปก็มื้อหนึ่งกว่าๆพี่น้อง
แม่นแหละ
บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะอ่ะอะไรก็พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ติดตามกันในคลิปหน้าเนาะอะไรก็ลาไปก่อนพี่น้อง
แม่นละ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มา มาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ อ่ะและผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ยังบ่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
อืม
อ่ะสบายดีพี่น้อง